สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกมมือถือใหม่ที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเกม Amikin Survival ซึ่งเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ผสมผสานนะครับ การเอาชีวิตรอด ซึ่งเกมนี้นะครับเราจะได้ออกผจญภัยนะครับในโลกของ Amiterra เพื่อสร้างฐานนะครับ แล้วก็สะสมมอนสเตอร์ที่จะมาเป็นคู่หูเราในการเดินทางนั่นเอง โดยเกมนี้นะครับเปิดตัวให้ลงทะเบียนล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เปิดตัวอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมนี้เองนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆมากมาย ซึ่งเกมนี้นะครับก็เน้นการเล่นแบบคนเดียว โดยที่เรานะครับจะต้องสำรวจโลกกว้าง เพื่อหาทรัพยากรต่างๆนะครับ มาสร้างฐาน craft อาวุธนะครับ แล้วก็พัฒนาเจ้าอามาคินนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราให้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง จุดเด่นของเกมนี้ครับก็คือการสะสมมอนสเตอร์ที่เรียกว่าอามาคินนะครับ พวกมันไม่ใช่แค่สำหรับจะเป็นเพื่อนร่วมทางของเราเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังเป็นกำลังของเราในการที่จะต่อสู้กับศัตรูต่างๆที่เราสามารถพบเจอได้ในโลกของเกมนี้นะครับ ซึ่งตัวเรานะครับสามารถพัฒนาเจ้าอามิคินนะครับ ให้มีความสามารถเฉพาะตัวและผสมพันธุ์เพื่อให้ได้เจ้าอามิคินที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ครับ และอีกหนึ่งความน่าสนใจของระบบของเกมนี้นะครับ นั่นก็คือการสร้างฐาน ซึ่งผู้เล่นนะครับสามารถเก็บรวบรวมทรัพยากรจากโลก ในเกมนะครับ มา craft และมาขยายฐานเพื่อรองรับในการใช้ที่หลากหลายได้ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบที่ให้เราได้แข่งขันทักษะต่อสู้กับ ผู้เล่นอื่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ็น พี ซี ในเกมด้วย เพื่อชิงรางวัลแล้วก็ไอเทมพิเศษนั่นเอง แม้ว่าเกมนี้นะครับจะเล่นการเล่นแบบผู้เล่นคนเดียวนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความสนุกสนานแล้วก็ท้าทายจากการสำรวจโลกที่กว้างใหญ่ของเกมนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยความลับต่างๆสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเกมแนวสะสมมอนสเตอร์นะครับ หรือว่าเกมแนวโปเกมอนเนี่ย เกมนี้ก็คือเกมที่คุณอาจจะไม่ควรพลาดนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดคุณสนใจเกมนี้ก็อย่าลืมโหลดนะครับ แล้วมาลองเล่นกัน แล้วเจอกันในโลกของอามิเชล่าก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ